อิมานิมายังพันเตบางสุกุราชิวราณิสัปปริวรานิพิขุสังคัสสะโอนชยามะสาธุโนพันเตพิขุสังโฆอิมานิบางสุกุราชิวราณิ สัพปริวารานีปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารัตตังหิตายะสุขายะนิพพานยาจะก้าแต่พระพิสุสงผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอ,อน้อมถวายผ้าบังสกุลจีวรพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พราพี่สุสงขอภราพี่สุสงจงรับผ้าบังสกุลจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อบรรพบุนิพพานแ,แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายลตลอดกาลและนานเทอน